ทิลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ดไม่ต้องเยอะนะคะ1ช้อนนิดๆ เลยค่ะ ผัดให้หอมๆเลยนะคะ ผัดให้พริกแกง เข้ากับกระเทียมหอมเลยจ้ะ ใส่น้ำลงไปนะคะ ใส่หมูลงไปนะคะ บ่เน้นหมูเด้อจ้ะพี่น้อง เน้นมะระ รอหมูสุกนะคะทุกคน พอหมูสุกแล้วนะคะ ใส่มะระนะคะ มะระนี่ เราใช้มะระแบบบ้านๆเราเลยนะคะมะระขี้นกค่ะ แกงได้คือกันค่ะพี่น้อง อันนี้ต้มแล้วก็แช่น้ำแข็งไว้นะคะเพื่อสีของเขาจะได้งามๆเนาะค่ะเนาะ แช่น้ำเกลือแล้วก็เอาไปต้มเด้อค่ะเด้อเอาไปลวก เวลาแกงสีเขาจะได้เขียวสวยค่ะ ขนาดว่านิดเดียวนะคะทุกคน จะเติมน้ำอีกจักหน่อยนะคะ เติมน้ำนิดนึง เมนูข้าวหมดหม้อ มีประโยชน์ด้วยนะคะมะระ เราจะมาปรุงรสชาติกันนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ ใส่น้ำมันหอยนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยน้ำปลา เพิ่มความหอมนะคะ ต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะ นิดหน่อยค่ะ ผงนัวนิดนึงนะคะ ตามด้วย ผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวรอให้เดือดนะคะ ระหว่างรอเราจะไปเก็บใบมะกรูดนะคะทุกคน ใส่ใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดหั่นไอฉีกนะคะ ใบมะกรูดฉีก เอาตรงกลางเพิ่นออกเด้อจ้ะ เวลาทานจะได้แบบ กินง่ายๆนะคะเนาะ สมุนไพรดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ ใบมะกรูด อยู่ข้างบ้านเองค่ะ หอม ครัวน้ำทิพย์ขอชิมมันก็เด้อ ขมลำๆขมหน่อยๆ ใส่น้ำปลานิดนึง แซ่บแล้วค่ะทุกคน เมนูข้าวหมดหม้ออีกแล้ว มีใครชอบทานไหมคะมะระ รอให้มะระเปื่อยจักนิดนึงค่ะ ระหว่างรอ เราก็จะมาเด็ดใบกะเพราด้วยนะคะ กะเพรานี่ก็ปลูกเองนะคะทุกคน ของทุกอย่างปลูกเองเกือบทุกอย่างนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปเลยจ้า แซ่บนัว น่าจะได้ที่แล้ว สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมตักเสิร์ฟค่ะ แกงมะระใส่หมูค่ะทุกคน มาทานด้วยกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะทุกคน นี่จ้า แกงมะระใส่หมูของเราหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะทุกคน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ถ้ามักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวน้ำทิพย์ Channel แหน่เด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้า